สวัสดีค่ะทุกคนยาดาในหอมอยากกินแหลกนะคะ คลิปนี้นะคะหัวจะยุ่งหน่อยนะคะ คือจะมาบอกว่าเราจะ ไม่ลงคลิปในช่อง YouTube แล้วนะคะ แต่ช่อง YouTube เนี่ยจะเปิดต่อไปนะคะ คือเราอยู่แค่ป.5 ไง แล้วรู้สึกว่าการเรียนไปด้วย แล้วก็การ ถ่ายคลิปวิดีโอลง YouTube ไปด้วย มันเหนื่อยและหนักมาก แล้วก็โทรศัพท์เราไม่สามารถรองรับคลิปวิดีโอเยอะขนาดนั้นได้นะคะ ก็โทรไปปรึกษากับข้าวหอมแล้วแหละว่า เราค่อยถ่ายคลิปวิดีโอลง YouTube หวังโล่ดังอะไรแบบนี้ ตอนม.1 ดีกว่าไหม เรา จะว่างขึ้นไง เราจะแบบ เรียน เราก็เรียนหนักก็แหละค่ะ แต่ว่ารู้สึกว่า ตอนม.1 มันอาจจะมีเวลามากกว่า แล้วก็รู้สึกว่าตอนม.1 เราอาจจะทำงานพาร์ทไทม์ แล้วก็แบบมีเงินอะไรแบบนี้สามารถซื้อกล้องที่มันถ่ายคลิปวิดีโอโดยเฉพาะมาลง YouTube ได้อะไรอย่างนี้นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเรายังใช้กล้องมือถืออยู่รู้สึกว่าเมมไม่พอแน่นอนนะคะ แล้วก็การตัดต่อคลิปอันนี้ก็ยังไม่เก่งขอเราไป เรียนก่อน แล้วก็ถ้าเกิดพร้อมที่จะถ่ายแล้วเนี่ยน่าจะเป็นประมาณม.1 นะคะ ขอเวลาอีกปีนึงเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูนะ ขอบคุณนะคะที่ทุกคนที่ติดตามและดูเรานะคะ ก็ ต่อไปนี้จะไม่มีคลิปวอล์กไปโรงเรียนของพวกเราอะไรอย่างนี้แล้วนะคะ ด้วยความที่มันเหนื่อยมากๆ แล้วก็วันนี้นะคะที่ คลิปที่เป็นสปอนเซอร์ให้แก่เงาะอะค่ะ ก็คือ ลงไม่ได้นะคะ แล้วก็รู้สึกว่า ช่องเราขาดการได้ทำสปอนเซอร์อะไรแบบนี้ แต่ว่ารู้สึกว่า คือวันนี้เขียนสคริปต์นะคะ แล้วโดนครูรักเอาไปอ่าน และทีนี้ครูรักคือ คุณครูคนที่ สอนวิชาคณิตเรา แล้วรู้สึกว่าถ้าเพื่อนคนอื่นอ่านด้วยเนี่ย เราก็จะน่าจะอายนะคะ ก็เลยรู้สึกว่า ตั้งใจเรียนก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยไปทุ่มเทกับการทำงานตอนที่ม.1 อะไรอย่างนี้นะคะ ว่าอาจจะลงไม่ได้ถึงม.1 เป๊ะ ประมาณป.6 อ่ะ ก็ตอนป.6 ตอนปัจฉิมอ่ะ ก็ม.1 แหละ ตอนปัจฉิมวันป.6 อ่ะ ก็จะลงคลิปให้ดูว่าจบป.6 แล้ว จะไปอยู่ม.1 แล้ว จะได้ลงคลิปให้ทุกคนดูแล้ว แต่ก็เรากับข้าวหอมเนี่ยอาจจะอยู่คนละโรงเรียน ก็อาจจะได้ลงคลิปน้อย ถึงอุปสรรคมันจะเยอะแค่ไหนอะค่ะ เดี๋ยวสักวันหนึ่งเราเชื่อว่า ต้องได้เจอกับข้าวหอมแล้วมาถ่ายคลิปวิดีโอให้กันได้ดู ให้ทุกคนได้ดูทั่วโลกแน่นอนค่ะ ก็ ติดตามไว้ก่อนแล้วก็ค่อยมาดูเราก็ได้นะคะ แล้วก็ขอบคุณนะคะสำหรับคนที่ชอบเรากันนะคะ แต่ว่าเรามีความจำเป็นที่จะต้อง ไม่ลงคลิปในช่อง YouTube จริงค่ะแต่ช่อง YouTube หอมอยากกินแหลกเนี่ยก็จะเปิดต่อนะคะ แต่ก็ไม่ลงคลิปแล้วนะคะ เพราะว่าเหนื่อยมากเลยค่ะ กับการตัดต่อคลิปอะไรอย่างนี้ ถ้าเกิดครูรักมาดูคลิปนี้ ก็ขออภัยที่ตอนนั้นส่งจดหมายกันในห้องเรียน แต่ว่าคือมันจำเป็นจริงๆค่ะ แต่ว่าต่อไปหนูก็จะไม่ทำแล้วนะคะ